โอเค สวัสดีจาก พะเยานะคะทุกคน นี่คือทุ่งนาข้าวอันแสนสวยงามและก็เขียวขจีมากเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน ต้นสักก็กำลังงาม น่าจะเป็นต้นสักทองเนี่ย ต้นสักทอง วันนี้ที่ก็ออกมาขับรถ กินลมชมวิวกันจ้า ภูเขาสวยมาก ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะทุกคน วิวภูเขาสวยไม่แพ้ประเทศนอร์เวย์เลยจ้า <laughs> ลำไยก็ดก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 มาก โอ้โห ลำไยดกมากเลยจ้ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์กะโหลกนะเขาเก็บไปแล้วด้วยเนี่ย
ดกดกรู้
ดกมากๆ เก็บไปแล้วอันนี้
จะเลี้ยวไปตรงนู้นแล้วนะคะ
ไปก่อนไปอีก
ไปอีกหน่อยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปตรงนู้นใช่ไหมเห็นหน้า
ใช่ หรือว่าไปตรงนี้
จะเลี้ยว
เออไปนี่เลี้ยวไปตรงนี้ <laughs> เลี้ยวไปหา ตามหาแสง
ใช่ไง
พระอาทิตย์ตกดิน ตามหาแสงสุดท้ายของวันนี้ แสงสุดท้ายของวันนี้ ที่เวิ้งฟ้าตรงโน้นภูเขาตรงโน้น มีแสงสุดท้ายของวันนี้ค่ะทุกคน โอ้โห
นิดนึง
ถ้าเรามาช่วงหน้าแบบ หน้าเกี่ยวข้าวก็สวยอีกแบบนะทุกคน มันก็จะแบบรวงข้าวก็จะเหลืองเต็มท้องทุ่งไปหมดค่ะ จะเป็นสีทองเนาะ แต่ตอนนี้ก็ท้องทุ่งก็จะเป็น สีเขียวค่ะ โอ้ยหอมใบข้าว สราน้อย เชียงนาน้อย ได้ยินเสียงเขียดไหมทุกคนเงียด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 อยู่ จริงแม่ชอบต้นข้าวแบบนี้สีขาวอ่อนเขียวอ่อนสวย
อืม อ่อนแบบนี้เหรอ
ไม่อีกแบบตะกี้เนี่ยที่เขาอันนี้เขาเพิ่งดำมันยังไม่งาม
I don't know นี่คืออะไร
ข้าวโพด ไร่ข้าวโพด
เอามาก็เอาไปอีกแล้ว
ว้าว
ว้าว อุ้ยทำไมในกล้องสวย
สวยมาก
ในแต่จริงก็สวย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ